อากาศดีนะ อากาศดีเย็นสบาย เย็นสบาย กันมาถือศีล วันนี้วันพระ นะ วันนี้วันพระ มากันถือศีล วันนี้วันฟังธรรม วันธรรมสวนะวันฟังธรรม ฉะนั้นวันนี้ก็ อันไหนที่ฟังแล้วมันทำให้เกิดโลภะโทสะโมหะ ทำให้เกิดราคะโทสะโมหะวันนี้ท่าน ห้ามไม่ให้ไม่ให้ฟังไม่ให้ดู เพราะว่าเป็นวันฟังธรรม ต้องฟังธรรมะทั้งวัน วันธรรมสวนะฟังธรรมะทั้งวัน สมกับชื่อของมันเนี่ยที่ท่านตั้งไว้ให้ ชื่อว่าวันธรรมสวนะ วันพระแปดค่ำสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำ เปิดโอกาส ให้ มาถือศีลปฏิบัติธรรม บุคคลตัวอย่าง เรื่องถือศีลอุโบสถก็ ต้องยกให้นางวิสาขานะ นางวิสาขามหาอุบาสิกา ถ้าเป็นบุคคลตัวอย่างในยุคปัจจุบันก็ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ แล้วก็มีรัชกาลที่เก้าก็เคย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 ได้ยินอยู่ว่า วันพระท่านถือศีล แต่รัชกาลที่สี่นี่ ถ้าวันพระนี่ท่านจะเกณฑ์ให้ บริวารนี่มาฟังธรรม ฟังธรรมแล้วก็นิมนต์พระ มาแสดงธรรม จึงเราจะเห็นได้ ตอนที่ท่านกล่าวถึง กล่าวถึงตอนที่สมเด็จ พุทธาจารย์โต พรหมรังสี ซึ่งท่านเป็น เป็น พระรุ่นเดียวกันเคยบวชอยู่ด้วยกัน สมเด็จพุทธาจารย์โต เคยบวชอยู่ด้วยกัน สมเด็จพุทธาจารย์โต ได้ยินข่าวว่า ทรงลาผนวดออกมาแล้วมาขึ้นครองราชย์ แต่มีแต่คนเอาของดีๆมาถวาย ก็กลัวท่านจะลืมกลัวท่านจะหลงเนี่ย พอนิมนต์มาเทศก็เลย มีสำนวนอยู่อันหนึ่งที่ว่าไปนิมนต์ท่านมาเทศ ให้มหาดเล็กไปนิมนต์สมเด็จโตท่านบอกว่าท่านไม่ว่างนะ เคยได้ยินไหม สมเด็จโตท่านไม่ว่างนะ ทีนี้มหาดเล็กก็กลับมา ทูลพระเจ้าอยู่หัวว่าสมเด็จโตท่านบอกว่าท่านไม่ว่าง อันนี้ก็มีคำสั่งไปเลย ต้องมาทั้งไม่ว่างนั่นแหละนะ เนี่ย โอ้นี่พอมหาดเล็กไปบอกไป กราบเรียนท่าน ท่านรีบลุกปึ้งปังเลยนะ เพราะเป็นคำสั่งพระราชาที่ขาดพลาดไม่ได้ ถ้าถ้าคลาดเคลื่อนก็คอขาดเลย เนี่ยก็เลยบอกไป ไป หยิบจีวรมานะ อันตากจีวรไว้ชายจีวรมันตกลงพื้นเนี่ย ไอ้หมามันนอนทับจีวร ท่านก็เลยบอกว่าอันหมามันมันหมามันนอนทับจีวรอยู่มันยังไม่ว่างนะเลยบอกว่าไม่ว่าง แต่ถ้าพระราชาสั่งว่าไม่ว่างก็ต้องมาแม้แต่หมาก็ต้องทำตามนะ ให้ไปเอาจีวรมาห่มจีวร ของจีวรเสร็จก็ เข้าไปในวังเลย ไปในวังก็จุดเทียนเข้าไปนะ จุดเทียนเข้าไปแล้วก็บ่นว่ามืดจัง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 นะ ว่ามืดจังมืดจัง ทางโน้นรู้ทันทีแล้ว เขาถวายก็รับไว้อย่างนั้นแหละนะไม่ได้หลงดอกนะ คือเข้าใจกันนะ นักปราชญ์เข้าใจกันนะ เป็นปริศนาธรรม มันในหลงเขาถวายก็รับ หินดีเหล็กดีใช้ครั้งเดียวก็พอว่า ท่านก็ว่าไปนั้น ตัวนี้เนี่ยที่ว่าขึ้นธรรมาสน์ พอขึ้นธรรมาสน์เสร็จลงเสร็จเบโตก็ ขึ้นนะโม ขึ้นนะโมเสร็จแล้วอะไรอะไรมหาบพิตรก็เรียนมารู้มาหมดแล้ว เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ลงธรรมาสน์นะกลับวัดเลย อันนี้ท่านทำได้ เพราะก็เรียนมาด้วยกันรู้มาด้วยกันใช่ไหม ท่าน ท่านก็กล้าทำ ก็เข้าใจกัน ทีนี้คนอื่นไปทำนี่เอาอย่างบ้างสิ เฮ้ยโดนถอดยศเลยแหละนะเป็นอย่างนั้นนะ อันนั้นกาละเทศะ บุคคล ที่จะเข้าใจไม่เข้าใจหรือควรไม่ควร นักปราชญ์ท่านก็รู้กัน ถ้าผู้ไม่ใช่ปราชญ์ไปทำอย่างนั้นเหมือนปราชญ์เหมือนตัวเองเป็นปราชญ์ก็ไม่ได้เลย เหมือนกล่าวธรรมะก็เหมือนกันเนี่ย แต่เราไม่ใช่ปราชญ์เราก็ต้องกล่าวตามหลัก ตามหลักตามตำรา ตามคนนั้นว่าคนนี้ว่า ต้องมีที่มา คำพูดต้องมีที่มา ท่านเรียกว่าคำพูดมีหลักฐาน แต่คำพูดไม่มีหลักฐาน ไม่มีที่มา พูดเอาเอง ใช้ได้ไหม ถ้ามันถูกก็ใช้ได้นะ แต่ถ้าฟังแล้วมันไม่มีที่มาท่านก็บอกว่าให้เอาไปเปรียบเทียบ อย่างคำพูดมันจะมี เกจิอาจารย์ที่เราฟังกันนี่ เกจิอาจารย์นะ ถ้า ล่นเข้าไปหาอีกก็ ระดับ ฎีกาจารย์ อนุฎีกาก่อนอนุฎีกาพอย่นเข้าไปอีกก็ฎีกาจารย์ แต่ใกล้เข้าไปอีกก็อนุอรรถกถาจารย์ พออรรถกถาจารย์ถึงจะไปถึงพระพุทธพจน์หรือพระบาลี ฉะนั้นที่เราฟังกันอยู่นี่คือฟังทั้งบาลีฟังทั้งอรรถกถาฎีกาอนุฎีกา เสร็จแล้วถึงมาเกจิอาจารย์ เกจิอาจารย์นี่หลังสุดเลย ก็ใส่อัตโนมติคือความเห็นความคิดความเข้าใจของตนเองเข้าไป ถ้าเข้าใจถูกก็ ดีไปแหละแต่ถ้า ฟังแล้ว ถ้าเราเข้าใจก็จริงแต่เราจะไปเชื่อทีเดียวได้ไหมก็ยังไม่ได้แต่จึงบอกว่า ให้เอาไปเทียบ ไปเทียบกับฎีกาไปเทียบกับอนุฎีกา ไปเทียบกับอรรถกถา ถ้าเข้ากันได้ก็ เชื่อถือได้ ทีนี้อรรถกถาก็อย่างหนึ่งฎีกาอย่างหนึ่ง อนุฎีกาก็อย่างหนึ่งเกจิอาจารย์ก็อย่างหนึ่งท่านว่า ให้ไปเทียบกับพระบาลี คำว่าบาลีหมายถึงพุทธพจน์ ถ้าเข้ากันกับพุทธพจน์ก็ใช้ได้ แต่ถ้าขาดพุทธพจน์ใช้ไม่ได้ ต้องเชื่อพุทธพจน์ พุทธพจน์นี่เป็นหลัก ขยายพุทธพจน์ก็คืออรรถกถา ฎีกาอนุฎีกาแล้วก็เกจิอาจารย์นี่ขยายทั้งหมดเลยทั้งฎีกาอนุฎีกาทั้งอรรถกถา ทั้งพระบาลี ฉะนั้นเกจิอาจารย์ถึงมีเยอะ หนังสือหนังหาที่เขียนกันออกมาก็เยอะตามความคิดความเห็นความเข้าใจ อยากจะให้คนนั้นรู้อยากจะให้คนนั้นเข้าใจ หรือบางทีก็อยากจะอวดความรู้ว่าตัวเองรู้มากรู้ชัด จริงๆไอ้รู้ชัดมันมีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปไปบอกก็ก็ก็ได้คำว่ารู้ชัดนี่ มันมีอยู่แล้วก็คือในพระในพระบาลีมันมีอยู่แล้ว ใครอยากดูก็ไปดูที่นั่นที่พระบาลีนะของแท้เลยคนอื่นจะบอกว่าชัดชัดชัด แต่ถ้าไปเทียบกับพระบาลีมันขัดกันก็ใช้ไม่ได้ ฉะนั้นถึงให้เทียบเป็นเป็นลำดับเป็นลำดับไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมด แต่ก็กล่าวไว้ใน กาลามสูตรก็ว่าไม่ควรเชื่ออีกแหละนะ ฎีกาอนุฎีกา อรรถกถาบาลี ไม่ควรเชื่อทีเดียวถ้าว่าไม่ไม่ควรเชื่อทีเดียวคือฟังแล้ว อ่านแล้วไตร่ตรองใคร่ครวญแล้ว ถ้ายังไม่หายสงสัย ถ้าหายสงสัยก็จบนะถ้ายังไม่หายสงสัย ท่านให้ทำยังไง ต้องลงมือทำเอง ปฏิบัติเองทดสอบเอง เมื่อปฏิบัติเองทีนี้มันถึงจะเข้าใจแหละ เข้าใจไปเรื่อยๆแต่ก็ต้องระวังนะมันจะเข้าใจด้วยตัวเองอีกนะความเข้าใจของเรา มันจะเป็นความเข้าใจเฉพาะเฉพาะเฉพาะ เพราะนั้นเมื่อมีความเข้าใจแล้วมันจะสิ่งที่ถูกมันมีอยู่คำว่าสิ่งที่ถูกมีอยู่ก็หมายถึง พระบาลีนั่นแหละเป็นหลักที่ถูกต้องมีอยู่ ที่เราสงสัยก็เพราะเรายังไม่เข้าใจ พอเราปฏิบัติแล้วเราเข้าใจ ไม่มีเลยคำสอนไหนที่ไป ขัดกับพระบาลีไม่มีนะ อาจจะมีขัดอธิกถาฎีกาอนุฎีกาบ้าง แต่ก็ไม่เท่าไหร่ แต่สำหรับพระบาลีนะไม่มีไม่มีคำว่าขัด แต่เข้าถึงแล้วนี่ไม่มีเลยที่พระพุทธเจ้าตัดผิด ตัดไม่ถูกตัดมากเกินไปตัดน้อยเกินไป หรือขาดตรงนั้นขาดตรงนี้ไม่มีสำหรับพระบาลี พระพุทธเจ้าตรัสไว้ครบสมบูรณ์ทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด ที่เราสวดกันว่าอาทิกัลยาณัง งามในเบื้องต้น มัชเชกัลยาณังงามในท่ามกลาง ปริโยสานะกัลยาณัง งามในที่สุด สาถังสัพพยัญชนะ นะสาถังนี่มันพร้อมทั้งอัฏฐะหมายถึงเนื้อความ สัพพยัญชนะพร้อมทั้งพยัญชนะ เราเรียกว่า พยัญชนะก็ไม่บกพร่องเนื้อความก็ไม่บกพร่อง นั่นแหละคือ คำพระบาลีหรือคำสอนของพุทธเจ้า พวกเราอาจจะ พูดว่า คำมัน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  มัน พลิกแพลงเปลี่ยนแปลงไปได้ พยัญชนะเหมือนกันแต่เนื้อความอาจจะไม่เหมือนกัน หรือเนื้อความเหมือนกันแต่พยัญชนะไม่เหมือนกัน บางทีพร้อมทั้งพยัญชนะแต่ขาดเนื้อความ บางทีขาดเนื้อความแต่ ไม่ไม่ถึงพร้อมด้วยพยัญชนะ เหมือนที่เราพูดกันคำว่า จันอย่างเงี้ย จันเนี่ยคือจันอะไร มีหลายจันนี่ จันแดงจันขาว พระจันทร์ก็มี พระจันทร์ วันจันทร์ก็มี คำว่าจันทร์คำเดียวแหละพยัญชนะแต่ความหมายหลายอย่าง ไม่ชัดเจนเนี่ยพูดให้พูดให้แบบเป็นเป็นปริศนาก็ได้ พูดแบบ ตรงๆก็ได้ฉะนั้นภาษาไทยมันยังพลิกแพลงได้เป็นภาษาที่พลิกแพลงได้ แต่ภาษาบาลีที่พระพุทธเจ้าตรัสเนี่ยไม่พลิกแพลงอย่างไหนอย่างนั้น แต่ตรัสไว้ตรงนี้ก็คือเหมือนตรงนี้ตรัสไว้ที่โน่นก็คือ เฉพาะที่โน่น ก็ต้องเอาไปใช้ให้มันถูกต้องอีก ปีนี้จะเปิด จะจะประเปิดสอน บาลี บาลีศึกษา เห็นคนที่จะเรียนนี่นี่โน่นโน่น อย่าเรียนเห็นสองคนนะสองคนก็สอนมา จะสอนบาลีศึกษาสำหรับโยมนะมาเรียนบาลี นะพระนี่ ก็ก็มีสอน แต่อยากจะสอนโยม อยากจะฝากบาลีไว้กับโยมหน่อย โยมไม่ค่อยเข้าใจภาษาบาลี ไม่ค่อยรู้เรื่องภาษาบาลี ก็เลยเข้าไม่ถึงพุทธพจน์เข้าไม่ถึงพระบาลี ก็เลยอ่านแต่แต่ อาจารย์นั่นอาจารย์นี่อาจารย์อาจารย์มาชนกันเถียงกันเนี่ย ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันอาจารย์ ร้อยองค์ก็ร้อยอย่าง อันนั้นพอเข้าไปเรียนบาลีแล้วเราจะไม่สงสัยนะ ใครพูดอะไรอะไรอะไรเรารู้หมดแหละเพราะว่าเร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 ียนมาแล้วเหมือนกับเราเรียนหมอมาแล้วเนี่ยจบแพทย์มาแล้วจบหมอมาแล้วจะพูดยาขนาดไหนเนี่ยรู้หมดเลย ใช้ถูกใช้ผิดรู้เลย ไอ้คนนั้นใช้ยาถูกคนนี้ใช้ยาผิดหมอจะรู้เลยนะ แต่คนไม่รู้ก็เออ ถูกเขาหลอกกันเนี่ยยานี้ดีเนี่ย ยานั้นดีเนี่ยมันก็ดีหมดเลยยา แต่ถ้าใช้ถูกคนใช้ถูกเวลาใช้ถูกธาตุใช้ถูกขันธ์โอ้มันมีรูปแบบวิธีใช้หลายอย่าง เพราะมันมันแปลสภาพอยู่เรื่อย เพราะว่ายานี่แต่อยู่ความร้อนก็อย่างหนึ่งใช่ไหมพอเอาไปเข้าเข้าตู้เย็นก็อย่างหนึ่งนี่แหละ เดี๋ยวเอาไปต้มอีกก็อย่างหนึ่งไปคนละแบบเลยนะ เหมือนกับมะนาวเนี่ยมะนาวเปรี้ยวๆเอ้าเป็นยา พอเอาไปต้มก็ไปอย่างหนึ่งเอาไปให้เป็นเย็นก็อีกแบบหนึ่ง มันจะมีคุณภาพแตกต่างกันออกไป อยู่ที่วิธีการใช้ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน แต่ใช้เป็น เข้าใจแล้วใช้รู้เลยว่าคนนั้นใช้ตรงนี้รู้นี้คนนี้ใช้ เหมือนพูดนั่นแหละ รู้นั้นว่าคนนั้นรู้พูดเรื่องอภิธรรมเข้าใจ ใช่อภิธรรมคืออย่างนั้น คนนี้พูดเรื่องพระสูตรใช่พระสูตรก็ต้องก็ต้องเป็นอย่างนี้ คนนั้นพูดเรื่องพระวินัย ใช่พระวินัยต้องเป็นอย่างนี้เห็นไหมมันมีเนื้อหาที่แตกต่างกันออกไปนะ แต่เป้าหมายคือรักษาโรค โรคก็คือราคะโทสะโมหะนั่นแหละ แต่ว่าทุกขนาน ใช้รักษาโรคราคะโทสะโมหะ รักษากิเลสรักษาตัณหา รักษาอุปาทาน ยาทุกชนิด ถ้าหากว่าใช้ในส่วนเหล่านี้ไม่ได้ ก็เอาไปใช้ส่วนอื่น คำว่าใช้ส่วนอื่นก็คือใช้อยู่ในโลกนี้เช่นที่เราให้ท่านสอนมาให้ขยันขันแข็งทำมาค้าขายทำมาหากินซื่อสัตย์สุจริต ให้รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา ให้รู้จักเมตตาสงสารอนุเคราะห์สงเคราะห์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอันนี้คืออยู่ในโลกก็ต้องทำอย่างนี้นะจะไปนั่งหลับตาว่าฉันพ้นแล้วฉันบรรลุแล้วฉันระดับอริยะแล้วนะไม่ได้ คือโลกคนละโลกคนละคนละโซน ต้องใช้ให้มันถูกธรรมะก็เหมือนกันต้องใช้ให้ถูกแต่ใช้ถูก เป็นประโยชน์ กับตรงนั้นตรงนี้ไม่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 มีโทษเลยเลย เราใช้ธรรมะถ้าเรารู้ธรรมะก็ใช้ได้ แล้วเข้าใจด้วยฟังแล้วก็เข้าใจว่าอ๋อคนนี้พูดเรื่องนี้คนนี้พูดเรื่องนี้ นะตรงนั้นใช่ตรงนี้ใช่แต่จะมาจะมาใช้อีกบริบทหนึ่งไม่ได้อีกไม่ใช่ อันนี้ก็ต้องเข้าใจดังนั้นธรรมะอยากจะให้เข้าไปเรียนรู้ศึกษา มันจะได้ไม่ มาเถียงกัน เถียงเถียงเพื่อหาความรู้ก็อีกอย่างหนึ่งนะเถียงเพื่อเอาชนะข้างๆคู่ๆนี่ก็อีกอย่างหนึ่ง ดังนั้นเราชาวพุทธทั้งโยมทั้งพระ เรียกว่าพุทธบริษัท เรียนรู้ข้อธรรมให้มันจบ พุทธเจ้าตรัสไว้โอ้เป็นบุญนะพวกเราเกิดมาในยุคปัจจุบัน คัมภีร์ตำรามีครบหมด นะ จะเอาแบบไหนภาษาบาลีภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาโอ้ก็มีหลาย หลายสิบภาษาเลยแหละ ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่แปลออกมา นี่แหละฝักใฝ่ใส่ใจ และที่สำคัญยิ่งก็ทดสอบนะอย่าลืมนะ เอหิปัสสิโก ต้องมาพิสูจน์ ทุกข้อต้องพิสูจน์ไม่ใช่แต่ว่าไม่พิสูจน์สักข้อเลยรู้อยู่แต่ไม่พิสูจน์ก็เลยไม่รู้รสของธรรมะ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงว่าเมื่อพิสูจน์แล้วก็จะเข้าใจในรสของธรรมะ รสของธรรมะนี่เลอเลิศ สัพพรสังธรรมรโสชินาติ ไม่มีรสอันไหนที่จะเลิศยิ่งไปกว่ารสของธรรม ขออนุโมทนานะศรัทธาญาติโยมมาทำบุญวันนี้ อยู่เย็นเป็นสุข
สาธุ
เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย
สาธุ
โมทนาตรงนี้หน่อย อุทิศให้พอเรียบแม่สมพรเปียธัญญา ร้อยสิบบาทอ่าบำรุงวัด
สาธุ
คุณประนอมคุณแม่อรุณกรดี บำรุงวัดหนึ่งร้อยบาทนะ
สาธุ
ทำบุญบำรุงวัดประจำเดือนมีนาคม นางขวัญเรือนเกษมชยนันท์ พร้อมครอบครัวหนึ่งพันบาทนะสาธุ
สาธุ
บำรุงวัดป่ามหาชัยครอบครัวครูตุ๊ก อุทิศบุญให้กับแม่สุพัฒน์ภูมาสา สองพัน บาทนะ
สาธุ
อุทิศส่วนกุศลให้คุณ คุณบิดามารดาหนึ่งร้อยบาทนะไม่รู้ใคร
สาธุ
เย็นนี้ก็มีสวดอิติปิโสร้อยแปดนะ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ มีโอกาสก็มา ร่วมกิจกรรมกัน ตั้งใจรับพร